การเรียนการสอนของเด็กยุคใหม่ ผมคิดว่าที่มันต่างอ่ะเขาไม่ต้องมาเรียนกับผมก็ได้ ดังนั้นการที่เขาสละเวลามานั่งกับผมในห้องเรียนแล้วผมจะให้อะไรกับเขา ผมจะให้ความคิดและให้แรงบันดาลใจกับเขา ซึ่งอันนี้ผมว่ามันยิ่งใหญ่ไม่แพ้ความรู้นะครับ
รองเท้าแพงที่สุด ท็อปบูทเนี่ยเธอคิดว่าคู่เท่าไหร่ ถ้าตัดใหม่นะ อุ้ยตอนนั้นเองไปตัดมานานแล้วยัง
เป็นอาจารย์ผู้บรรยายประจำของสาขาวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่หลักก็คือสอนในภาควิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งเรามี2สาขาก็คือภาคปกติก็คือสาขาวิชาประวัติศาสตร์กับภาคพิเศษคือเอเชียเฉียงใต้ศึกษา ก็จะมีประวัติศาสตร์การทหาร นะครับเครื่องแต่งกายในประวัติศาสตร์โลกกับการศึกษาประวัติศาสตร์จากภาพยนตร์ นะครับถ้าเป็นวิชาบังคับของประวัติก็คือ Global History and Civilization ก็คือประวัติศาสตร์โลกและอารยธรรมสอนปี1ของเอเชียเฉียงใต้ศึกษาก็จะเป็นแหล่งมรดกเอเชียเฉียงใต้บังคับปี1ปี2ของเอเชียเฉียงใต้ศึกษาก็เป็นประวัติศาสตร์ศิลปะในเอเชียเฉียงใต้แล้วก็มีไปสอนวิชาบูรณาการที่ส่วนกลางบ้างนะครับบางวิชาวิชามนุษย์กับสังคม ที่ทำให้ผม สนใจทั้งประวัติศาสตร์แล้วก็สนใจทั้งเรื่องเชิงโบราณคดีด้วยนะก็คือได้ดูวิดีโอเรื่องนี้ฮะอินเดียนาโจนแล้วมันก็ impress อะ ช่วงม.1 ตอนนั้นก็12 13เนาะมันก็เป็นวัยกำลังสร้างตัวตนอินเดียนาโจนเรียนโบราณคดี ผมก็เดินตามรอยเขาเลยนะต้องไปเรียนโบราณคดีแต่ป.ตรีก็เรียนประวัติศาสตร์นะครับป.โทก็เรียนโบราณคดีอินเดียนาโจนเป็นอาจารย์มหาลัย ผมก็ใช่ไหมผมก็มาเป็นนั่นคือความฝันของผมก็เป็นอาจารย์มหาลัยตามอินเดียนาโจนเลย
Archaeology is the search for fact, not truth.
ก่อนจะมาเป็นอาจารย์เนี่ยก็สนใจสายคอสเพลย์อยู่แล้วตอนนั้นแต่งมั่วด้วยซ้ำเครื่องหมายยังหาไม่ได้หาหยิบอะไรได้ก็ใส่มาก่อน ดังนั้นพอจุดหนึ่งที่เราแต่งอย่างนี้อยู่ก่อนแม้ว่าจะถูกมั่งไม่ถูกมั่งแล้วมุมหนึ่งมาเป็นอาจารย์เนี่ย ก็ขัดแย้งกับฐานคิดทางสังคมว่าอาจารย์จะต้องวางตัวแบบนี้มาเป็นแบบนี้ไม่ได้ ผมก็คิดอยู่พักหนึ่งจนประเด็นคือผมไม่เลือกได้ไหม วะ ผมก็คอมไบน์สองอย่างอะครับก็คือผสานทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน
จำความรู้สึกนี้ไว้นะ สิ่งนี้หนังสือให้ไม่ได้
สนุกเป็นคาบที่หนูรู้สึกว่าหนูอยากมาเรียนเสมอหนูไม่เคยคิดที่อยากจะขาดอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารู้สึกมาเรียนแล้วได้อะไรที่เยอะมากเหมือนแบบเราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปด้วยในตัวกล้าที่จะเข้าหาอาจารย์มากขึ้นด้วยค่ะอาจารย์ทำให้หนูแบบไม่กลัวอาจารย์ มากเพราะว่าอาจารย์บางคนเขาน่ากลัวแต่อาจารย์บูมทำให้หนูกล้าที่จะเข้าไปหาเข้าไปถามเข้าไปเล่นอย่างเงี้ยค่ะ
จบด้วยรูปนี้แล้วกันมันไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
จะคิดว่าแบบเฮ้ยอาทิตย์นี้คาบนี้เขาจะแต่งเป็นอะไรมานะเขาจะแบบมีพ็อปอะไรของเขามาบ้างไหมอย่างเงี้ยพวกหนูก็รอดูว่าแบบ จะเล่น <laughs> ของเล่นของเขาได้ไหมอะไรประมาณนี้
นี่ไง รอดอยู่ประเทศนึง นี่อะไรเนี่ย รัสเซียเหรอ
โอ้ของอย่างนี้มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับจังหวะต้องดีด้วยส่วนหนึ่งผมก็อยากเก็บด้วยแต่ผมก็เล็งเห็นว่าตัวนี้มันสามารถเอาไปต่อยอดในแง่ของการเป็นสื่อการสอนได้ว่าอ้าวแล้วรูปนี้ขึ้นสไลด์เอาไม่ได้เหรอ การได้จับอะการได้เห็นของสิ่งนี้มันอยู่ตรงหน้าเนี่ย ความ impress นะฮะ feeling ของมันมันไม่เหมือนกัน ผมว่าผมผ่านสิ่งนั้นมาก่อนแล้วผมอยากจะส่งผ่านความรู้สึกนี้ให้กับเด็กๆที่เรียนกับผม เพราะว่าถ้าไม่ใช่เรียนกับผมแล้วเขาไม่มีทางได้เข้าใกล้สิ่งนี้เลย หมายความว่าอะไรมันจะต้องถูกขังอยู่ในตู้กระจก นี่คนถามผมเยอะว่าเอาของมาอย่างนี้ไม่กลัวของมันเสียหายเหรอผมว่าไม่มีใครไม่กลัวหรอกครับแต่เพียงแต่ว่า ผมเชื่อว่าคุณค่าของมัน คงดีกว่านั้นมั้ง มันได้เข้าไปโลดแล่นใน ความคิดความทรงจำของคนที่สนใจประวัติศาสตร์
เขาจะเป็นคนที่ทำให้เราเห็นภาพได้ชัดมากขึ้นว่าแบบจริงๆแล้วในช่วงยุคนี้เป็นอย่างนี้ของเป็นอย่างนี้หรือเก็บแม้กระทั่งเล็กๆน้อยๆค่ะอาจารย์ก็เก็บรายละเอียดได้ดีมากแล้วแบบคือบางอย่างมันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่มันเป็นสิ่งสำคัญในประวัติศาสตร์นะคะ
คุณรู้จักสิ่งนี้ไหม อะไรอาจารย์ สิ่งนี้เคยเชื่อมโลกเข้าด้วยกัน เมื่อ100 กว่าปีก่อน โทรเลขอะ เนี่ยนี่คือความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีฮะ สิ่งนี้เคยทันสมัยที่สุดในยุคนึงนะ เร็วที่สุดมันเชื่อมโลกได้อะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นโบราณวัตถุอะ อย่างว่าไม่ต้องไปเอาไกลถึงโทรเลขหรอกเอาแค่ฟลอปปี้เนี่ยแล้วพอมันมีฟลอปปี้ใช่ไหม โอ้ยพอเป็นซีดีมันชิบหายมันใส่ได้เยอะมากเลยใช่ไหมครับจนตอนหลังโอ้ยซีดีเอาละทำได้ ตอนแรกก็กี่เมกตอนหลังกี่จิกตอนหลังมันเป็นเตล่าละ เยอะมากจนตอนนี้ มันได้มาอยู่ในอากาศดังนั้นการเข้าถึงข้อมูลการเข้าถึงเทคโนโลยีของคนในยุคนึงอ่ะ มันยากนะครับ แต่ทุกวันนี้การเข้าถึงเทคโนโลยีและข้อมูลมันง่าย
สไตล์ของอาจารย์การแต่งตัวของอาจารย์เนี่ย มันทำให้เหมือนเด็กเขาไปนั่งอยู่ในณเวลาช่วงนั้นด้วยเพราะด้วยลีลาของอาจารย์มันถูกใจเด็กวัยรุ่นและบวกกับการแต่งกาย อาจารย์บูมเขาเอาอัตลักษณ์ตรงนั้นแล้วเอาความชอบส่วนตัวเนาะเอาสไตล์ส่วนตัวมาบวกกับการทำงาน ได้อย่างแนบเนียน แล้วก็ไม่ได้ทำให้ ไปละเมิด กฎระเบียบสังคมหรือกฎหมายหรือไปก้าวก่ายล่วงผู้ใด อาจารย์เขาใช้ตัวนี้ใช้โทษนะใช้ร่างกายตัวเองใช้ไอเดียตัวเองเป็นสื่อการเรียนการสอนที่ถามว่าต้องลงทุนอาจารย์ลงทุนเอง ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กเขาได้ทั้งแนวทางของการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และแนวทางในการเรียนรู้วิชาอื่นๆด้วย
ผมบอกเด็กเสมอแบบถ้าคุณมาเรียนประวัติศาสตร์เพื่อมาแสวงหาความจริงเนี่ย คุณเรียนผิดสาขาแล้วนะ เพราะประวัติศาสตร์เราไม่ได้ศึกษาเรื่องการวิพากษ์ความจริงสิ่งที่ผมศึกษามันไม่ได้ศึกษาความจริงแต่ศาสตร์ของผมศึกษาข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงเนี่ยผมจะสอนเด็กเสมอว่ามันมีสิทธิ์เท็จได้ 50% พอๆกับจริงได้ 50% ดังนั้นข้อเท็จจริงที่เราได้รับมาอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ แต่กระบวนการการใช้หลักฐานเพื่ออ้างอิงการประกอบนั้นน่ะ และกระบวนการคิดวิเคราะห์วิพากษ์เพื่ออะไรเพื่อให้เข้าใกล้ความจริงที่สุด นั่นแหละคือสิ่งที่นักประวัติศาสตร์ทำดังนั้นคุณค่าของการเรียนประวัติศาสตร์มันไม่ใช่แค่การที่จำว่าอะไรเกิดขึ้นได้ก่อนหลังนะ คุณค่าของการเรียนประวัติศาสตร์ก็คือการวิพากษ์และถกเถียงในชุดข้อมูลหนึ่งๆอย่างมีเหตุผลซึ่งทักษะนั้นจะติดตัวกับลูกศิษย์ผมไปจนตลอดชีวิต
หนูรู้สึกว่าประวัติศาสตร์ในมหาลัยมันไม่ได้สอนแค่แบบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไปยังไงท่องจำอย่างนี้แต่ มันเอาไปประยุกต์ได้ค่ะว่าแบบเอ้ยเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะเราไม่ควรที่จะแบบทำตัวแบบนั้นนะเพราะแบบมันประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยเหตุการณ์เดิมๆในอดีตมันจะกลับมาได้
มันไม่มีอันไหนถูกหรืออันไหนผิดอะค่ะ มันมีแค่เราพึงพอใจกับสิ่งนั้นมากแค่ไหนก็คือ เป็นคนมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ภูมิใจที่เรียนประวัติถึงคนจะชอบบอกว่าเรียนไปทำไม
นโปเลียนก็ถอด title นี้ออกแต่ก็ไม่ได้ถอด Holy Roman Emperor ออกจากราชสมบัติ
อาจารย์บูมเนี่ยเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคณะสังคม เวลาเด็กเข้ามาสอบสัมภาษณ์นะ ถามว่าหนูมาเพราะอะไรเขาบอกว่าตามอาจารย์บูมมา ดูใน YouTube บ้าง เห็นอาจารย์ในโซเชียลบ้าง ชอบ นั่นเป็นสไตล์ของอาจารย์ คือพี่ถือว่าอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเราให้เสรีภาพในการ ทำงาน
เฮ้ยมันเคยเป็นเพลงชาตินะสมัยซาเพราะดีอยู่อ่ะผมก็อยากจะเป็น แรงบันดาลใจ เล็กๆนะครับที่กระตุ้นให้เขาคิดว่ามันสิ่งนี้มันสามารถเป็นได้แค่นี้ไหมหรือเป็นได้มากกว่านี้ไหมอาจจะไม่ใช่เวลานี้ที่มันจะเป็นได้มากกว่านี้ แต่ให้คุณตั้งข้อสังเกตและสะกิดใจไว้ว่าสิ่งนี้มันอาจจะต่อยอดไปเป็นสิ่งอื่นที่มันยิ่งใหญ่กว่าได้ในอนาคตซึ่งสิ่งนี้เป็นอะไรที่ผมคิดว่าสำคัญในการศึกษาแบบแผนใหม่ที่มากกว่าการยัดเยียดความรู้เพราะเด็กทุกวันนี้ความรู้ มันอยู่ในอากาศเสิร์ชสิครับ มันรู้ทุกอย่างแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมจะให้กับเขาก็คือ ความรู้แบบไหน ที่ควรเชื่อความรู้แบบไหนที่มันไม่ควรเชื่อ สิ่งไหนที่เป็นฐานคิดที่ทำให้เกิดความรู้แบบนั้นและฐานคิดนั้นสมเหตุสมผลหรือไม่ หรือถ้าไม่สมเหตุสมผลในความเห็นของคุณหรือของใครคุณจะอธิบายมันยังไงว่ามันคืออะไรมันเป็นอะไร มันเหมาะมันดีมันเลวมันถูกมันผิดซึ่งสิ่งนั้น เป็นหน้าที่ของผู้เรียนนะครับไม่ใช่หน้าที่ผมผมเพียงแต่สอนวิธีคิดส่วนการประเมินคุณค่า ผมจะต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมสร้างไง ถ้าผมมั่นใจว่าผมสร้างลูกศิษย์ของผมให้คิดเป็นผมย่อมจะต้องเชื่อมั่นในความคิดของเขาและผมก็จะไม่มีการแบบที่แบบยัดเยียดว่าคุณต้องคิดเหมือนผมถึงจะถูกและคิดแบบคุณที่ไม่เหมือนผมมันไม่ถูกไม่เหมาะไม่ควรซึ่งอาจารย์รุ่นหนึ่งคงอาจจะเป็นอย่างนั้นมั้งครับผมก็เคยผ่านมา
ลงมาอยู่ตรงนี้ นะหวังว่าจะได้ประโยชน์และความสุขตามสมควร สิ้นกาลนานเทินขอให้โชคดีในการสอบครับอ๋อแล้วอย่าลืมเข้าไป ประเมินผลการเรียนรู้
แต่มาถึงรุ่นผมผมก็จะพยายามไม่เป็น เหมือนดัง ครูบาอาจารย์ที่ผมเคยไม่ชอบตอนที่ผมยังเยาว์วัยแค่นั้นเอง